เริ่มจากตอนที่ผลัดกันดูเอเลี่ยนประหลาดมันเกาะมือเขาแต่แรงลึกลับมันแปลกซะจนเกินคาดต้องส่งพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักร BEN เอฟ ซี Channel วันนี้เราก็จะมาเล่าประวัติของวิวแก๊กตัวร้ายตลอดกาลของเบนเทน ก่อนที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะไปรับฟังประวัติวิวแก๊ก ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ <laughs> มาไปฟังกันเลย เราต้องเกริ่นก่อนว่าไอ้วิวแก๊กเนี่ย แม่งโคตรเหมือนไอ้เดวิดโจน เดี๋ยวขึ้นรูปไปดู นี่เหมือนปะล่ะ มันจะไม่เหมือนได้ไงว่ามันก็เป็นปลาหมึกเหมือนกันใช่ไหม อีกตัวหมึกทะเล อีกตัวหมึกอวกาศ เออ มันก็ต้องเหมือนสิวะ แก๊กมันมาจากดาววิลกาเซียนะ อายุประมาณ สองร้อยสี่สิบ ปี แก่ตายแล้วมั้งป่านนี้ คนเรานะ ความสามารถของวิวแก๊กมันก็จะมีสนับต่อสู้ระยะประชิด เสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองได้ ความทนทานก็ได้อีก หายใจในน้ำได้อีก ต้านทานความร้อนได้ บอกเลยโคตรโหด ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นดูนี่ เรียกได้ว่าไอวิวแก๊กนี่มันก็เป็นกระสอบทรายประจำเบนเทนเลยนะครับ วิวแก๊กเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างเหมือนปลาหมึกเดินได้ ผิวของไอวิวแก๊กมันก็เป็นสีเขียวซีดเหมือนคนใกล้ตายหยอกๆ ในช่วงซีรีส์ดั้งเดิมเนี่ยวิวแก๊กมันใส่ชุดเกราะ แล้วก็ถุงมือสีดำๆ แต่ในภาคเอเลียนฟอร์สกับอัลติเมทเอเลียนเนี่ย มันดันใส่ชุดเกราะแดงกับน้ำเงิน ไม่รู้ว่ามันเอาเวลาไหนไปเปลี่ยนเหมือนกัน วิวแก๊กมันมีนิสัยโหดเหี้ยมกระหายอำนาจ กินภาษีของประชา <coughs> ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อกี้ผมแค่พูดผิดไปหน่อย อืม ไอวิวแก๊กเนี่ย มันอยากครอบครองออมนิทริกซ์ซึ่งเป็นกุญแจสู่พลังสูงสุด วิวแก๊กมันแพ้พวกไฟฟ้า น้ำแข็ง แล้วก็โควิด ที่มาของคำว่าวิวแก๊กก็คือคำว่าวิวย่อมาจากคำว่า villain ที่แปลว่าวายร้าย แล้วคำว่าแก๊กเป็นคำเลียนเสียงลำคอแบบนี้ แป๊บนึงนะ อืม แบบเนี้ย เดิมทีอยู่แล้ว ไอ้วิวแก๊กเนี่ย มันสูงประมาณ สิบห้า ฟุต แต่พอมาภาคเอเลียนฟอร์สมันดันสูง สิบสอง ฟุต เท่าๆกับฮิวมังกาซอร์ เออ ประวัติมีแค่นี้นะครับ ผมขี้เกียจหาอีก ขี้เกียจอัดเสียงด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จบ